กดดันตัวเอง มึงอย่ามาว่ากูเดี๋ยวกูจัดการเอง นิสัยเป็นแบบนี้ แต่ว่าโดยส่วนตัวพื้นฐานน่ะเป็นคนขี้เกียจ จริงๆเป็นคนขี้เกียจแต่ว่าเนื่องจากเนี่ยเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งมันก็เลยขยัน
จริง หนูนะไม่ได้ชอบทางเนี้ยแต่พ่อเหมือนบังคับให้ทำว่า
แล้วดูดิ
อาชีพเนี้ยมันยั่งยืน ก็เลยแบบว่าต้องเหมือนทำนองว่า
ก็ใช้ไง
จะไปทำอะไรไม่ได้หรอกเธอต้องมาทำอาชีพเนี้ยแหละ
ก็ใส่โผ
มันก็เลยเหมือนบังคับให้เราต้องมาใช่
เป็นอาชีพที่พ่อเริ่มสร้างเอง อยู่ดีๆพ่ออยากขายข้าวขายอะไรพ่อก็มาขายขายไปขายมาขายดีไม่มีคนช่วยบังคับลูกลูกน้องทุกคน ไม่กล้าลาออกลูกน้องพ่อนะไม่กล้าลาออกเพราะฉะนั้นพอลูกน้องไม่กล้าลาออกเลยบังคับลูกตัวเองไง เพราะว่าบังคับลูกตัวเองไม่โดนโกงบังคับคนอื่นโดนโกง ดวงมันจะเป็นแบบนี้ ไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวเอียงเนี่ย แล้วอีกอย่างไอ้ตัวเอียงที่มันเข้ามาเนี่ยมันเป็นตัว จริงๆจะบอกว่ามันไม่ได้ขี้เกียจมากเพราะว่าไอ้ตัวเบ้าเนี่ยตีห้ามันจะขี้เกียจมากเพราะไม้มันแก่เอียงอะไม้มันอ่อน พอไม้มันอ่อนปุ๊บก็เลยกลายเป็นคนไม่ดื้อว่าตามผู้ใหญ่ เป็นคนไม่ขัดใจผู้ใหญ่ ต้องเปลี่ยนเป็นตัวเอียง แล้วตัวกุยอ่ะมันจะเป็นตัวหยิม
อ่า 474433เช็คอินนะโอเค
ตัวกุยมันจะเปลี่ยนเป็นตัวหยิมถูกไหม หยิมมันฮักกับเต็งก็จริงแต่ว่าหยิมมันหักกับตัวเปี้ยอยู่เห็นยัง อ่ะ หักกับตัวเปี้ยอยู่เห็นยัง เป็นคนที่ต้องดูแลพี่น้องทั้งครอบครัวแทนคนอื่นเป็นเจ้าของกงสีว่างั้นเนี่ย
ถูกต้องเลย
หนูเป็นน้องสุดท้องแต่เป็นพี่ใหญ่
แต่ดูแลทุกคนแต่ดูแลทุกคน
อ๋ออยากฟังอ่ะแต่งานมันยุ่งเลยอ่ะ ขอโทษนะ
นะ